สวัสดีค่ะน้อ่งโอปอค่ะ
สวัสดีคะ น้องปุ๊กกี้ค่ะ
<laughs> วันนี้สดใสจังเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้
หิวมาก
เรามาถ่ายรายการ กี้ซดอบโซ้ยวันนี้
แม่จำชื่อรายการไม่ได้
ดูเหมือน
เออหลังบอกแม่ว่าวันนี้รายการอะไรเพราะว่าแม่จำไม่ได้
ใช่กี้ซดอบโซ้ยวันนี้เราสั่งอาหารจากร้านค้ามาอีกแล้วแม่กี้
ใช่เพื่อจะมาช่วยกันชิมช่วยกันดูว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนดี
ใช่ เป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ เดี๋ยวเรามาดูร้านแรกไหมแม่กี้ ร้านนี้แม่ขอแม่อบขอยืนยันว่ามันอร่อยมากจริงๆแล้วแม่อบกินตั้งแบบมาหลายปีแล้ว
แม่จะพูดถึงร้านกับข้าวแม่ใช่ไหม
กับข้าวแม่เขามีคอนเซปต์ว่ารสชาติรสมือเหมือนแม่ทำ
เหมือนแม่ทำ
อย่างเมนูที่เราชอบของเขาคือผักต้มหมูสามชั้นใช่ไหมคะ
ผักต้ม
ถ้าร้านไม่สะอาดอ่ะกะหล่ำผักทุกอย่างมันจะมีกากๆอันนี้คือไม่มีเลยแม่
เล็บ คุณพระคุณเจ้า
แม่กี้เราต้องแบ่งกัน
ไม่
งั้นเดี๋ยวไม่แบ่งกระดูกหมูกับไก่นะ
มาเอาเอาเอาโอเคแบ่ง
อันนี้คือผักต้มหมูสามชั้นที่สมมติตัดฉึบเข้าไปตัดฉึบฉึบฉึบ
หมูดูดิ หมูให้เขาว่าไม่ได้กินเลยอ่ะ
นิ่มมาก เหมาะกับฟันฟางของพวกเรา จริงๆเขามีอันนี้ให้ด้วยนะแม่ น้ำจิ้ม
นี่คือน้ำจิ้มที่แม่บอกถูกไหม
ใช่
ดูดี
เขาจะเป็นพริกตำน้ำส้มแล้วก็
อุ้ย
Oh my goodness เพื่อสุขภาพ
ผักต้มค่ะคุณพี่
ค่ะ อืมปลาร้า มันเป็นกะหล่ำตุ๋นที่ไม่มีกากอะไรเลยกินแล้วกลืนเข้าไปได้
ไม่มีเลย
ระหว่างแม่กี้กินไม่หยุดแม่อบไปที่กระดูกหมูนะคะ
อุ้ยแม่
ทำไมกินคำใหญ่ขนาดนั้นน่ะเวลามาถ่ายรายการเราจะไม่ค่อยกิน <laughs> กี้ต้น พอแก่แล้วพอชิ้นส่วนร่างกายมันไม่ balance ละ อะไรติดเราจะไม่ค่อยรู้ตัวเนาะ
อืม
อืม
ตรงนี้ไม่ค่อยมีความรู้สึกแล้ว
รู้สึกอันนี้คือกระดูกหมู กระดูกหมูเขาจะไม่ได้ใช้ส้อมช่วยเลยนะ
เนี่ย
ใช้ช้อนตักหงึก
ทั้งคำไม่ล้อกระดูก ให้ดูความรู้เนาะ
อืม
มัน คือเขาเรียกว่ามันร่อนนะคะมันร่อนมันร่อน
กระดูกเลย
ร่อน
มึง อร่อยมาก ถ้าจะสั่งกับข้าวแม่ปกติเขาจะส่งวันจันทร์พุธศุกร์สั่งล่วงหน้าได้ เขาจะมีส่งทาง Grab ด้วยคิดค่าส่งตามจริง
เขามีรอบเนาะ ยืนยันว่าร้านเนี้ยสั่งไปก็ไม่ผิดหวังจริง
แอดกับข้าวแม่สั่งได้ทางไลน์แอดที่เราขึ้นไว้หรือว่าเข้าไปดูได้ที่ Instagram กับ ข้าว แม่
แม่
ไม่มีหน้าร้านสั่งออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ไปต่อที่ร้านต่อไปค่ะ
ร้าน Knock Knock ร้านเขาจะเป็นพวกสปาเกตตี้เป็นอาหารแบบเป็นพาสต้านะคะ
กี้ ซึ่งอร่อยมาก แม่อบเคยกิน
ร้านนี้นะคะเขาจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เนาะเก้าโมงถึงสามทุ่ม มีที่จอดรถด้วยอยู่อารีสัมพันธ์ซอยเจ็ด
เดี๋ยวเรามาดูสปาเกตตี้
ของแม่คือ
Angel Hair
ใช่
ใช่ไหม
bacon and clam หรือเปล่า
อุ้ยมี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 เป็นหอยลาย
ใช่ไหม เบคอนกับหอยลาย
แล้วเขามีเบคอนให้โรยต่างหาก
นี่
เดี๋ยวแม่อบโรยเบคอนให้ดูนะคะ
เฮ้ยมีอีบิโกะด้วยก็คือไข่ปลาเหรอ
หรือ angel มีเอบิโกะมันจะอยู่ในในอันไหนอะ
แม่ต้องโรยในนู้นในเบคอนอ่าถูกต้องค่ะ
ในเบคอนเหรอ แม่กี้เมนูนี้เท่าไหร่ที่แม่อบกำลัง
เมนูของแม่อบนะคะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทแน่นๆจุกๆ
ของแน่นๆ จุกๆ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งของแม่อบที่มันเป็นอันนี้คืออะไรแม่กี้
ของแม่อบนะคะอันนี้เป็น Black Ink Fettuccine นะคะแล้วก็มีปลาหมึกย่างมีกุ้ง
ค่ะ ปลาหมึกอันใหญ่มาก
แล้วก็มีราคานี่ไงสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเพราะมันเป็นซีฟู้ดก็จะแบบราคาขึ้นมานิดนึง
ราคา กุ้งใหญ่มากปลาหมึกใหญ่มาก อันนี้เส้นเฟตตูของแม่โอบ กินกับปลาหมึกที่ให้มานะคะ
อันนี้นะคะอุ้ยตายละ ชอบกินนี่มากเลยอะมะเขือเทศแห้ง
อืม อืม อือหือสากระใจ ซอสมันไม่เลี่ยนเลย แล้วก็เส้นเหมือนกับไม่ไม่นิ่มอ่ะ แข็งกำลังดี แล้วก็
อาเดนเต้
ซีฟู้ดสดมาก al dente มากหูถ้ากินที่ร้านต้องสุดยอด แต่ว่ามานี่ก็แบบ
อืม
เนอะขึ้นมา
ไม่เส้นกำลังดีเลยอ่ะแล้วมันแบบเผ็ดนิดๆกำลังดีมากอ่ะเพราะว่าผัดพริกแห้งนะคะอันนี้
Knock Knock Cafe and Bar นะคะ พาสต้านี้เราสั่ง Delivery นะ ยังอร่อยขนาดเนี้ย
ยังอร่อยอยู่
ถ้ากินที่ร้านอื
แปลว่าเขากะเวลาการลวกเส้นได้ดีมากเวลาส่งมาถึงก็จะแบบยังไม่เละเกินไป
ม ใช่ร้านต่อไปค่ะ ร้านต่อไปอันนี้เป็นร้าน The Pocket Pinza เป็นโรมัน street food ว้าย น่ากิน แป้งเนี่ยเขาจะหมักแบบตามข้อมูลที่ให้มาดิฉันขอเปิดอ่าน
เธอพิซซ่า
ปักหมักเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็แคลอรี่ไขมันน้ำตาลน้อยกว่าแป้งพิซซ่าทั่วไปดังนั้น healthy กว่า
มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันดูดี
โอ้น่ากินมากอันนี้หน้าหน้าสไตล์อีสานมันชื่อว่าหน้า
อันนี้พิซซ่าหน้าอีสานขนาด สิบสองคูณแปด นิ้วนะคะเป็นเมนู signature ของร้านที่เชฟเนี่ย create โดยผสมผสานวัตถุดิบให้ถูกปากรสชาติคนไทย
หุยราคาดีมาก
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหกสิบเก้าแม่
อันนี้น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถ้าสิบสองนิ้วสองร้อยห้าสิบเท่านั้น
และอันเนี้ยที่แม่อบถือ อันนี้เป็นหน้า vegetarian เป็นหน้ามังสวิรัติเชฟคนนี้เป็นชาวโรมันแท้ๆ และถ้าที่คุณเห็นเนี่ยนะคะ วัตถุดิบนำเข้าจากอิตาลีหมด แป้งวันต่อวันไม่มีสารสังเคราะห์หรือเจือปนใดๆ คนมาส่งเป็นเจ้าของ น่าจะเป็นเจ้าของร้านเป็นชาวต่างชาติ เด็กที่ออฟฟิศเราก็ตื่นเต้น พูดกับเขาไม่รู้เรื่องสื่อ
ไม่ใช่ก็คือเห็นฝรั่งปุ๊บก็คือวงแตก
สลัดอันนี้น้องเอ่อ
มันดูดีมากเลยอ่ะ
เชฟต่างชาติยัดใส่มือน้องที่ออฟฟิศแล้วบอกว่า first แล้วเราถามน้องว่าแล้วเขาพูดอะไรต่อนะ
แล้วพวกเฟิร์ส
ไม่รู้คือ grab ได้ว่า first
อุ๊ยมันดูดีอะแม่
หุยแม่ อันนี้ตามชื่อว่าสลัดอกไก่อบสุด
ยังไง
clean ในน้ำสลัดอิตาเลียน homemade Dijon mustard mayo ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วย ถ้าเป็นพิซซ่ากับสลัดก็ราคาพิเศษ
มา
อ๋ออันนี้มันสไตล์โรมันมากเลยว่ะแม็กกี้แม่อบเคยไป
ทำไมอะดูยังไงว่าเป็นโรมันวะ
มันจะเป็นผักแบบนี้เลยเว้ย กินละเว้ย กินละเว้ย
มึงมันคล้ายๆส้มตำเหมือนกันนะมึง
มึงกลัว
อารมณ์การจกของเราอะ
Wanna join my clip please?
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน say hello
Hello.
You wanna come to enjoy with my video clip? เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน say hello.
Hi.
ผักสดชื่นมาก
อืม มันสดชื่นมันตัดเดียมตัดเลี่ยน
เดี๋ยวแม่โอบจะรับผิดชอบ พิซซ่า มังสวิรัติแม่กี้กินหน้าอีสาน
top ด้วยไส้กรอกอิตาเลียนแต่คุณฝรั่งบอกว่าให้โรยด้วยพริกซึ่งเป็นพริกจากไร่ทิพย์ จากไทยเขาบอกให้โรยก็โรยหน่อย
นี่
เหมือนนี่ไง
ทำอะไรอ่ะ
พอดีคุณผู้หญิงอ๋อเป็นคนชายแล้ว
เฮ้ย คุณนายที่สาม
หนูกินชิ้นซ้ายสิลูกอร่อย
เขาบอกว่าทางร้านจะทำเมนูแบบ custom made ก็คือแค่ส่งรูปมา เขาจะเนรมิตความอร่อยส่งตรงถึงหน้าบ้าน
อ่าได้แล้วไปให้แม่โอบ
ร้านอยู่ข้าวสารส่งฟรี สามกิโลเมตรแรก
อ่ะไปค่ะคุณพี่ อื
อืมแป้งอร่อยมากเลยอ่ะ
ม
เป็นพิซซ่าที่แบบ
มึงแล้วก็ เมื่อกี้ใส่ยาพิษ
อุ้ยชอบอ่ะ
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันนี้ด้วย ตรงนั้นกำลังตัดอยู่
นี่กินแต่ขอบเลยชอบกินขอบ
อยากให้ insert การใช้บังตอ
เป็นมีดที่ใช้สับมะละกอส้มตำอ่ะนึกนึกออกปะ
อืม
ใครสะใภ้ฝรั่ง
จะเอกเขาเตรียมตัวเดี๋ยวตอนนี้เตรียมเด้บิวต์
เอ ย
น้องจ๊ะเนี่ยเป็นน้องที่เข้ามาทำงานนางแมวป่าตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ เพราะว่าเป็นดาวรุ่ง
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบ
จำตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบสิบปีแล้ว
เรารุ่งเลยเหรอ
ความฝันตอนนั้นจ๊ะเอ๋ก็คืออยากออกเรือนเป็นสะใภ้ฝรั่งจ๊ะเอ๋มีความคล้ายติช่ามากๆเหมือนมากๆ
อ๋อติชา
ติช่าอย่าโกรธนะลูก
ขึ้นรูปเทียบกันค่ะ อันนั้นคือพิซซ่านูเทลล่า
ยินดีต้อนรับ
ค่ะคุณพี่ของหวานเนาะ
ยินดีด้วยกับความสำเร็จของลูกนะคะคุณพี่
ทานข้าวอร่อยนะ
อือหือ
ฟัน ฟันดำอ่ะ เลือดฟ้าแกล้งมึง ถ้าสมัยก่อนจะใช้เป็นเปลือกของหมากแล้วเอามาถูอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ ทำทำไม เอามาต่อ
ร้านต่อไปนะคะคุณแม่เป็นร้านส่งเสบียงจ้าส่งเสบียงเป็นไก่ทอดเกาหลีแล้วก็สเต็กมีสองสาขาก็คือสาทรซอยหนึ่งซอยเกอเท่แล้วก็สาขาดินแดงเปิดทุกวันค่ะแม่ร้านส่งเสบียงเปิดทุกวันตั้งแต่
อืม
สิบโมงถึงสองทุ่มของแม่โอบเป็นไก่ทอดเซ็ตว้าวดิวเก้าสิบเก้าบาท
นี่เขามาอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือให้จิ้มให้สาแก่ใจ แล้วก็มีข้าวญี่ปุ่นด้วยในเซต
ก็คือเลือกซอสหนึ่งรสชาติรสชาติใดก็ได้เซตตรงหน้าแม่กี้เนี่ยเป็นเซตข้าวไก่ทอดอันนี้จะเป็นข้าวไก่ทอดคาราโอเกะอะ คา
คาราโอเกะคาราโอเกะ
รา โอเกะ
คาราโอเกะ อยากจะเจอกับเขาทุกเวลา กลัวเรื่องลิขสิทธิ์มากตอนเนี้ย
อีสิ่งนี้มันต้องกินคู่กับซอสอะไรหรือเปล่าอ่องหรือว่ามันเป็นซอสกระเทียมหวาน เห็นไหม
ระหว่างแม็กกี้ถกเถียง แม่โอบฉีกและจิ้มแล้วนะ จิ้มซอส อุ้ยตาย
วิแม่ดูดี
หนักข้อไปหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีหลายหน้าเนี่ยแต่ไม่รู้อันนี้อะไร
หืมอะไรวะเนี่ยซอสกระเทียมอะไรไม่รู้อร่อยจังเลยอันเนี้ยไก่ทอดอร่อยมากเลยแม่
ไม่เอาแล้วอันนี้คือน่าจะเป็นไก่ทอดแบบรสซอสกระเทียมหวานนะเพราะมันแบบฉ่ำๆอ่ะ
อืม หืม ฟันหน้าจะหลุดไหมอะเรามาลุ้นกันนะคะที่หนึ่งสองรอดค่ะ
อืมซอสกระเทียมหวานจริงด้วยอร่อยกลมกล่อมเค็มๆหวานๆเคลือบไปที่ไก่
พอเราดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมีผลมากเนอะเออ
มันมีผลมากอยากกินอย่างเขาอยากโซยเข้าปากเขาเป็น
เบรกกองดูซีรีส์โหไม่ไหวแล้วใจมันจะขาด
แม่อย่ายุ่งกับเขาได้ไหมอ่ะ
เราเหมือนนะ
เหมือนอะไรแม่
เหมือนหมอฟัน ที่มึงบอกมึงเป็นซองเฮเคียว
มึงดูดแก้มทำไม
มึงเป็นซองเฮเคียวเมืองไทยมึงพูดได้ไง
กูไม่ได้บอกมีคนในไอจีบอกว่านี่คือปาร์คชินเฮเมืองไทย
ปากชินเฮ
บางมุมกูก็ว่ามันก็เหมือนมีคับคล้ายคับคา
อันนี้นะคะกับร้านชื่อว่าส่งเสบียงมีทั้ง ไอ จี Facebook ใดๆที่เราขึ้นให้ตามนี้ค่ะ
เขามีโปรโมชั่นด้วย
ไปที่ร้านต่อไปแม่ ร้านเนี้ยแม่อบรู้สึกผิดมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาอยากส่งมาให้คราวที่แล้วแล้วก็เขาส่งมาไม่ทันเหมือนไปรษณีย์มันมาไม่ทันตอนเราถ่ายนะแม่นะ
ก็เลยพลาดไป
ก็เลยเอามารีวิวให้คราวหน้าแล้วกินหมดไม่ทันรีวิว
มันอร่อยมากใช่ไหมนี่เขาบอกว่าร้านไก่ทอดพันทองนะคะเป็นร้านขายไก่ทอดที่ขึ้นชื่อในจังหวัดปราจีนบุรีอันนี้เขาขายมาแล้วไม่ต่ำกว่า
มันอร่อย
ยี่สิบห้า ปี ขายดีอีกอย่างก็คือสิ่งนี้แหละแม่ก็คือน้ำจิ้มไก่ทอดพันทองลูกค้าชอบมากเพราะว่ารสจัดจ้านแซ่บนัว
น้ำจิ้มร้านไก่ทอดพันทองคือดีมากแม่
แม่งั้นเราขออนุญาตเอาไก่ทอดของร้านส่งเสบียงไหม
เออเอาไก่ไก่
มาจิ้มได้ไหม
เดี๋ยวเรามาปาร์ตี้ไก่ทอดกันดีกว่าแม่จ๋า
ทำสดวันต่อวันไม่มีวัตถุกันเสียใดๆ
โอ้แม่ก็ ไก่ทอดพันทอง เราไม่เชียร์กันก่อน
ลืมทุกทีเลยสวัสดีค่ะ
อ
อืมนี่มันอร่อยจริงๆว่ะมันเป็นน้ำจิ้มไก่ที่มีความกึ่งๆไปทางแจ่วด้วย
ืม อืมในหมวดเครื่องจิ้มมีอีกเจ้าหนึ่งปกติอะอบไม่กินไตปลาแห้งนะแม่กี้
เฮ้ยกี้ชอบมากไปคลุกข้าว
เพราะว่ามันชอบขมจนเราไปเจอร้านนี้แม่กี้เอ้ยคือไตปลาแห้งเขาจะเป็นปลาเป็นชิ้นๆเลยอะเป็นความเผ็ดที่ยังเผ็ดถึงเครื่องนะคะแต่ไม่ขมเลยเนี่ยเป็นอย่างนี้
อุ้ย เนื้อแบบ มีใบมะกรูดใบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้หมดเลย
ไปค่ะ อืม
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แม่เอากลับ
และแม่ก็เอากลับนวลมันนวลมากเลย
สั่งได้ทาง Facebook Southern ขีด
อ่ะ
M แล้วก็เดี๋ยวเรามีเบอร์โทรขึ้นให้ด้วยค่ะอร่อยจริงอ่ะแม็กกี้อีกอันนึงไหนๆเรามาโหมดนี้ละ
นี่คือแจ่วอีหลีแจ่วบองปลาร้าปรุงสุกรสแซ่บวิซีลอย่างดีอ่ะสะอาดเนาะแต่นี้ตักเยอะกลัวตายเหมือนกันนะมันดูแบบแซ่บอ่ะ
ซิลอย่างดี ใช่ใช่ใช่
แซ่บแน่ อืมไม่เบาไม่เบา
คำ
เธอมีคู่แข่งแล้วเธอ
อืม
สาแก่ใจมากและอันนี้นะคะก็จองเขียนชื่อจาก
อร่อยมาก
อบชีกี้จองค่ะอบชีกี้จองค่ะ
ขอไปที่ Miss Punch นี่ อร่อย
ชิมซิ
แม่ว่ามันเติมอะไรได้ไหม
ธรรมดาก็อร่อย เฮ้ยมันต้องไม่มีหลอดเว้ย คือช่วงนี้แบบ อืม
กูพูดจริงๆ
เพิ่งมาเหรอ
<laughs> นะ
คงเข้มไปแล้วเนี่ย
ไปที่ไหนต่อแม็กกี้ไปที่ไหนต่อ
อ่ะพันช์แล้วไป ไป ขอเลือกเป็น หมดเวลาแล้วเว้ย ขอเลือกที่คอนเฟลกค่ะไม่ใช่ด้วยหมูทอด คอนเฟลก เขาเรียกว่าอะไรนะ
ร้านนี้ชื่อนาตู
หนูตู่หรือเปล่า
ร้าน บ้านขนมคุณตู่นะคะโอ้แต่ก่อนเนี่ยเป็นร้าน homemade เล็กๆอยู่หน้าวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
อ่าพระนครเหนือ
แต่โควิดกระทบมากตอนนี้ก็เลย Delivery ละถ้าแม่กี้กินคอนเฟลกแม่โอบกินเค้กกล้วยหอม
นี่ แอลมอนด์เป็นเม็ดๆเลย
อ่า
อืมอร่อย
อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมนะคะเดี๋ยวตัด
อันนี้อร่อย ถ้าไม่อบไปเค้กกล้วยหอม
อืม อร่อย
ใช่ไหมอ่ะงั้นแม่กี้ไปนี้เป็นบราวนี่ทาร์ตเนี่ยแล้วแบบหน้าบราวนี่เขาเป็นฟิล์มที่แบบแตกสวยงามมาก
ทาร์ตบราวนี่ อัน อืม
อืมใช้ได้เลยอ่ะอร่อย
อืมอืมอร่อย
อร่อยผ่าน
สั่งได้ตามรายละเอียดที่เราขึ้นให้นะคะอันนี้ก็จะเป็น
เว้ยไม่กินอย่างนี้หรอ
ที่นั่งกินเนี่ยคือดึงให้ย่อยด้วยนะ ต่อไปเป็นหมูทอดเชียงไฮ้เมื่อกี้หมูอันนี้นะคะมาจากร้านสถานีหมูทอดอันนี้เราส่งตรงมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็ได้ ฉันจะกินอันนี้ดีกว่า
เขาบอกว่าเขาจะอบไล่น้ำมันเพิ่มความกรอบก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งมีขนาดเดียวอย่างที่แม่กี้ถือเนี้ยสองร้อยกรัมร้อยสี่สิบ
อุ้ยดูดีมีกระเทียมแบบกระเทียมเจียวกับกรอบ
อันนี้หนังไก่หนังไก่สายคลีนอ่ะเชียร์แม่กี้
ขอใช้มือเลยนะเพราะว่าจะไม่แบ่งใครอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ เอาแรงจัง อืมแม่เอ้ย
อืม อันนี้อร่อยดีมากมันต้องกินกับข้าวอ่ะ
อืม ขึ้น Facebook ให้นะคะกับสถานีหมูทอดหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ที่เราขึ้นให้ว่าน้ำหวาน underscore เอ็ม ที เอส สถานีหมูทอด มันเพิ่งเริ่มยังไม่ได้กินเทปใบเลยอีอ้วน
ไตปลาอยากกินไตปลาจังเลยอ่ะ ทำไมคราวที่แล้วไม่ได้กินวะ
นี่กี้เขาถ่ายอยู่
อ้าวอ่านแล้วเหรอ มาค่ะ
มาอีกร้านหนึ่งนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านที่แบบร้านขนมปังในดวงใจของเรา
ของเรา เอ่อร้านเนี่ยจะอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตนะคะ
ค่ะ
ชื่อร้านว่า Neighborhood Bake Room ความอร่อยของ Neighborhood Bake Room คือเจ้าของเนี่ยออกจากที่ทำงานตั้งใจที่จะเปิดร้านขนมปังเล็กๆแล้วก็ทำวันหนึ่งไม่ค่อยเยอะมากด้วยถ้าอยากกินต้องรีบสั่งนะคะ
เลยอ่ะ ต้องรีบสั่งจริงๆ
เมนูของแม่อบที่มีตอนนี้นี่คือครัวซองช็อกโกแลตของเขาเนี่ยอยากให้ดูเนี่ย
ของแม็กกี้เนี่ย
เนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็น
อะไรอีกอะไรอีก
แม่แป้เซนเนี่ยสิ
ดูไส้ก่อนว่ามันคืออะไรข้างในเป็นอะไรข้างในเป็นอะไรข้างในเป็นอะไร
โอ้โห แฮม
เป็นแฮมเหรออ่ะถ้าอย่างนั้นก็คือแฮมชีส bun หรือเปล่าเป็นแฮมชีสต้นหอมซอยพริกไทยดำราคาแปดสิบห้าบาทส่วนในมือของกี้นี่เป็นเมนูโปรดที่สั่งให้ลูกเป็นประจำไม่อยากออกมาเลยอะกลัวต้องกินกลัวหมด
ใช่น่ากินมาก อืมกี้ กี้อร่อยมาก
มึงดูนี้ก็
มึงกินนี่ก่อน
อ้าว ก็ได้ก็ได้
อืม ความทุกข์หายไปเลย
รู้เลยว่าเป็นแบบใช้ชีสที่ดีอ่ะ
อืม
แม่อันเนี้ยชอบมากอันนี้มันคือมิลกี้ปังหรือเปล่า
ไหนดูหน่อย
เนี่ยที่ชอบกินมากๆเลยอ่ะเนี่ย
นี่มึงกะไม่หยิบให้คนดูดูด้วยเหรอ
เดี๋ยวเขารู้แล้วเขาไปสั่งแล้วมันหมดอ่ะแม่เขาไม่ได้ขายเขาขายขาไก่ อันนี้คือมิลกี้ครีมปังที่สุดของที่สุด แม่ สวัสดีค่ะ
อืมตายแล้ว ตายแล้วมันเป็นความหวานที่เบามากเลยว่ะ
เบาแบบเหมือนกินเม็ดน้ำตาลอ่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้สึกผิดอะไรเลยอ่ะ
มันเหมือนว่าเออมันเข้าไปมันหายในกล่องนี้มีอะไรนะอยากรู้
เขาจะเป็นไส้แอปเปิลป่ะ
ไม่มีขาย
กี้ได้อะไรมา
เปล่าเปล่าเลยนี่คือ
ไม่มีไม่มี
เป็นช้อนให้ช้อนมาตักพวกอันนี้
อันนี้เป็นหน้าอันนี้ลูกเราชอบอันนี้ว่ะกี้เดี๋ยวเอาให้ดู
อร่อยมาก
ขออนุญาตหั่นช็อกโกปังให้ดู
แม่หั่นของแม่แล้วกันเนาะ
มีดเราอ่ะมีดออฟฟิศเราอ่ะหั่นขนมปังก็ไม่ขาดลูก
จริงมึง
โอ้โหโอ้โห
จริง ข้างในจะเป็นช็อกโกแลตแบบเยิ้มๆอันนี้ถ้ากินแล้วต้องกั้นหายใจเพราะมันจะสเปรย์เต็มหน้า
เบาๆ
นี่นะคะ ให้ดูด้านในนะจะเป็นช็อกโกแลตแบบนุ่มๆต้องกั้นหายใจ
เนี่ย
ปิดรายการค่ะ
ปิดท้ายเอาให้หวานไปอีกแม่
จะบอกว่าแม่กี้อ่ะผูกพันกับน้ำผึ้งมานานแล้วเพราะว่าแม่อีทเนี่ยเขาจะไม่กินน้ำผึ้งแบบนี้นะเมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดใช่ป่ะเวลามามาเอาน้ำผึ้งมาจะเอามาทั้งรังเลยแล้วก็แล้วก็เอาช้อนน่ะตัดแล้วก็เอาเข้าไปเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวเป็นแบบเหมือนเป็นกากๆอ่ะแล้วก็ต้องคายออกมา
ฮะ เออ ซึ่งที่แม่กี้พูดร้านนี้เขามีเป็นรวงผึ้งแบบนี้ลูกลูกเต้าเราน่าจะตื่นเต้น
เขาให้เงินมาด้วย
เขามีใต้โต๊ะเหรอ
ขอเชิญร่วมทำบุญกับน้ำผึ้ง อ๋อเขามีข้อมูลมาให้ค่ะเป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เขาบอกว่าจากเกสรดอกไม้ป่าธรรมชาตินะคะจากไร่พะโวไทยฟาร์มจังหวัดชัยนาท
เขาว่ายังไงคะ ซึ่งที่แม่อบถือเนี่ยในขวดเขาจะติ๊กว่า
ติ๊กว่าอะไรคะ
น้ำผึ้งนี้เป็นลำไยหรือเปล่าเปล่าเป็นลิ้นจี่เปล่าเปล่าที่เป็นคือสาบเสือมึงน้ำผึ้งสาบเสือ
น้ำผึ้งสับเสือคืออะไรอ่ะออกมาจากตรงไหนของเสือ
สาบเสือวงเล็บดอกไม้ป่า
อ๋อดอกไม้ผึ้งหลวงฮันนี่นะคะติดต่อทางไลน์ได้เขามี ไอ จี ด้วยผึ้งหลวง dot honey น้ำผึ้งรวงนี้ลูกชายชอบมาก
นะ ชอบมากชอบมากชอบกลับละ อ่า
ดูก็รู้ว่าอร่อยดูก็รู้ว่าอร่อย
กี้ลองแกะขวดเล็กมาชิมหน่อยสิ
แกะขวดเล็กละกันแน่นหนา อ่ะเราตักให้ก็ได้แม่ไม่เป็นไรแม่จะแกะรวงผึ้งให้ดูก่อนทุ่ม ร้องไห้ไปเลย เราจะเก็บกลับบ้าน อ่ะใครที่ยังไม่เคยกินน้ำผึ้งแบบเป็นรวงๆนะคะมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยก็จะให้ลูกกินแค่หนึ่งคำเท่านั้นเพราะว่ามันจะหวานไป
กินเล่นเลยเหรอแม่ไม่ทานขนมปังเลยเงา
ไม่ทานเลยกินเล่นอย่างนี้เลยนี่ค่ะเหมือนกินแบบกินเพื่อสุขภาพเฉยๆอะคำเดียวอย่างเงี้ยอ่ะแม่ เฮ้ยหายไปอีกบล็อกหนึ่ง
เพื่อสุขภาพ
ไปตีผึ้งมาค่ะ
<laughs> น้ำผึ้งคือยาอายุวัฒนะ
ใช่ค่ะ อืมเนี่ยเขาบอกวิธีการกินว่าก็คือเคี้ยวไปเรื่อยเนี่ยจะเหลือเป็นส่วนที่เป็นรวงไข่ผึ้งก้อนๆให้คายออกมาแม่
ให้กลืนหรือให้ออกมา
ไม่ต้องเสียดายเนี่ยก็จะก็กินก็จะได้แบบน้ำผึ้งทุกหยด
บนบน รายละเอียดใดๆของแต่ละร้านเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ใน Facebook เราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้มีร้านอะไรบ้างค่ะและเดี๋ยวกี้ซดโอบโซ้ยอยากให้พาไปไหนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะแม่กล่าวอะไรหน่อยไหมจบแล้ว
แล้ว ผึ้งดีต้องพึ่งอ่ะไปยังไม่จบเรื่องผึ้ง
กล่าวอะไรหน่อย
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนางแมวป่าแล้วก็รายการของเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมแม่มีถุงอะ จะเอาถุงที่เข้าชุดแบบนี้
เอากล่องเปล่าไปสิ
กล่องนี้คุ้นๆเหมือนกันนะ
<laughs> ไป
ทำกล่องแบบ
เด็กๆ
มันใช่มันจังหวะมันลงมันลงล็อก